ช่วงเวลาพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่เหล่านักเดินทางต่างหลงใหล หลายคนชอบเก็บเกี่ยวความประทับใจนั้นซ้ำๆ และยิ่งได้ชมพระอาทิตย์ตกดินในสถานที่พิเศษพิเศษกับคนพิเศษของเรา ยิ่งทวีความฟินให้กับการเดินทางครั้งนั้นว่าไหมคะ บิ้วมาเต็มขนาดนี้ เราอย่ารอช้า ไปดู 10 จุดชมพระอาทิตย์ตกทั่วไทย ที่ไปกับใครก็ดีต่อใจกันดีกว่า เริ่มต้นกันที่ดอยหลวงเชียงดาว ดอยสูงอันดับ 3 ของประเทศ ซึ่งสวยงามจนได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์บนดินกันเลยทีเดียว ด้วยทิวทัศน์ที่เห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนท่ามกลางปุยเมฆเหมือนดังฉากในนิยาย รวมไปถึงความงามของพันไม้เฉพาะถิ่นที่มีเฉพาะบนยอดดอย จึงทำให้ที่นี่ติดอันดับดอยสวยที่ต้องไปพิชิตในหมู่นักท่องเที่ยว และยังเป็นพิกัดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามเลื่องชื่อ ซึ่งดอยหลวงเชียงดาวนั้นจะเปิดให้เที่ยวได้ในช่วงพฤศจิกาถึงกุมภาของทุกปีค่ะ แต่ถ้าใครอยากมาเช็คอินที่นี่ต้องเตรียมฟิตร่างกายกันไปให้ดีนะจ๊ะ รวมถึงต้องจัดกระเป๋าให้พร้อมรบกันนิดนึง ทั้งหยูกยาอาหารและอุปกรณ์กันหนาวต่างๆ เพราะบนดอยหลวงเชียงดาวนั้นมีสภาพอากาศแปรปรวน เพื่อนๆอาจจะต้องเจอทั้งอากาศหนาวมากและฝนตกด้วยจ้า ต่อด้วยอีกหนึ่งจุดชมพระอาทิตย์สวยอันดับต้นๆของเมืองไทย อย่างจุดชมวิวแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต พิกัดชมพระอาทิตย์อัสดง ซึ่งเป็นแหลมโค้ง ไล่ระดับทอดตัวลงสู่ท้องทะเล รอบข้างแวดล้อมด้วยต้นตาลที่ขึ้นแทรกอยู่เรียงราย ถือเป็นที่เที่ยวสุดฮอต ใครๆก็อยากมากัน นักท่องเที่ยวไม่ว่าพักอยู่ที่หาดไหนก็ล้วนแต่มาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ค่ะ ซึ่งหากใครอยากควงแขนคุณแฟนมาสวีทกัน แนะนำให้มาเที่ยวกันในวันอากาศดีฟ้าเปิด เพราะบรรยากาศที่แหลมพรหมเทพจะสวยงามมาก รับประกันความประทับใจเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยจนต้องบอกต่อ ขอยกให้กับเนินช้างศึก จังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ในเขตตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ เป็นจุดชมวิวที่อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านอีต่องประมาณ 2 กิโลเมตร จากทางเข้าที่อยู่ก่อนถึงป้ายบ้านอีต่อง ขับรถขึ้นไปอีกไม่ไกลก็จะถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่เพื่อนๆจะได้ชมพระอาทิตย์ตกท่ามกลางขุนเขาที่สวยงามมากๆ แต่หากช่วงไหนมีฝนตกขึ้นมาแล้วมองไม่เห็นพระอาทิตย์ก็ไม่ต้องช้ำใจไปนะคะ เพราะอาจจะได้เจอกับหมอกสีขาวล่องลอยคลอเคลียทิวเขาแทน สวยงามสุดๆ ถือว่าคุ้มค่ากับการเดินทางขึ้นมาชมอย่างแน่นอนค่ะ ไปต่อกันที่เขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องทะเลสวยและเป็นพิกัดที่เหล่าเซิร์ฟเฟอร์นิยมมาโต้คลื่นกัน และยังเป็นที่ตั้งของบาร์เก๋ๆอย่าง Memory Beach Bar and ปะการัง Surf Shop in เขาหลัก ร้านบาร์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการเล่นเซิร์ฟ อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกที่หนึ่งของเมืองไทย ใครอยากชวนคนพิเศษหรือชวนเพื่อนเลิฟไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ ตกเย็นก็ชวนกันเล่นวอลเลย์บอลท่ามกลางพระอาทิตย์อัสดงที่หาดปะการัง บอกเลยว่าสวยงามสุดๆ แล้วก็ฟินมากๆเลยล่ะค่ะ สายชิลชอบนั่งชมวิวเพลินๆต้องหลงรักที่นี่ กับหาดมดตะนอย ตั้งอยู่บนเกาะมดตะนอยจังหวัดตรัง ชายหาดแห่งนี้เงียบสงบบรรยากาศดี จากหน้าหาดในช่วงเย็นเราสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ตกลงน้ำทะเลได้แบบพาโนรามา สวยงามประทับใจค่ะ อีกทั้งบริเวณหาดมดตะนอยก็ยังมีที่พักด้วยนะคะ ชื่อว่ามดตะนอยรีสอร์ท ใครอยากหลบไปพักผ่อนเที่ยวทะเลตรัง ชมพระอาทิตย์ตกสวยๆ ก็แวะเช็คอินกันได้เลยค่ะ เราจะไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้าง ไปเช็คอินกันที่ที่เที่ยว Unseen Thailand อย่างวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือว่าวัดเรืองแสง ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่จะเริ่มต้นหลังจากเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ในทุกๆคืนต้นกัลปพฤกษ์ด้านหลังพระอุโบสถจะค่อยๆเรืองแสงเปล่งประกายท่ามกลางความมืด และดูสวยงามดังอยู่ในป่าหิมพานต์เลยทีเดียวค่ะ และจากที่วัดเรายังสามารถมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินโดยเฉพาะบริเวณหลังโบสถ์จะเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของฝั่งประเทศลาว และจะมองเห็นด่านช่องเม็ก รวมถึงมองเห็นอ่างเก็บน้ำด้วยค่ะ มาที่ภาคตะวันออกกันบ้างค่ะ กับจุดชมวิวเนินนางพญาจังหวัดจันทบุรี จุดชมวิวบนถนนเฉลิมบุรพาชลทิศ ถนนที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในภาคตะวันออก เพื่อนๆสามารถขับรถมาชมทัศนียภาพสวยๆของท้องทะเลที่ไม่มีบ้านเรือนมาบดบัง รวมไปถึงยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากอีกจุดหนึ่ง บอกเลยว่าการได้มาดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าท่ามกลางวิวทะเลของที่นี่ โรแมนติกอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังมีจุดคล้องกุญแจคู่รักที่ผู้คนนิยมมาคล้องเพื่ออธิษฐานให้รักกันนิรันดร์ ฉะนั้นคนมีคู่รีบควงแขนคุณแฟนมาเช็คอินด่วนๆเลยจ้า ไปต่อกันค่ะ เราจะพาลงใต้ไปเช็คอินเกาะสุดฮอตอย่างหลีเป๊ะ จังหวัดสตูลกัน ที่นี่นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องทะเลสวยใสแล้ว ก็ยังมีจุดชมพระอาทิตย์ตกสุดแสนจะโรแมนติกอีกด้วย กับหาด Sunset หรือว่าหาดประมง ชายหาดที่ตั้งอยู่ด้านตะวันตกของเกาะ การมาที่นี่พอตกเย็น เราก็จะเห็นเหล่านักท่องเที่ยวและชาวเล มาปูเสื่อรอชมภาพท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสี พร้อมกับพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้าไป พลางฟังเสียงคลื่นไปด้วย แหมบอกเลยว่าดีต่อใจมาก อีกจุดชมพระอาทิตย์ที่สวยงามประทับใจ เราจะพาไปที่หาดคลองพร้าวเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่เป็นชายหาดที่ทอดยาวและเต็มไปด้วยแนวต้นมะพร้าวร่มรื่น ถือเป็นหาดที่สวยงามมากๆอีกหาดหนึ่งของเกาะช้าง ซึ่งการมาที่นี่นอกจากจะได้ฟินกับหาดทรายสีขาวน้ำทะเลสีฟ้าใสแล้ว ก็ยังได้มาอินกับวิวพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าที่สวยงามราวกับภาพวาดอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยสะพานสู่ฝันเกาะหมากจังหวัดตราดค่ะ เป็นสะพานไม้ที่ยื่นออกไปกลางทะเล มีความยาวถึง 500 เมตร เรียกได้ว่ายาวที่สุดในเกาะหมาก ซึ่งสะพานนี้อยู่ในที่พัก The Cinnamon Art Resort and Spa ที่พักสวยๆ ที่มีบรรยากาศชิลสุดๆ ยิ่งในช่วงยามเย็น ที่นี่สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้สวยงามมากๆ เหมาะกับการไปนั่งเล่นชิลๆท่ามกลางทะเล และแสงสีทองที่ระบายไปทั่วท้องฟ้า บอกเลยว่าเหมือนกับอยู่ในฝันเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 10 จุดชมพระอาทิตย์ตกของเมืองไทย สวยขนาดนี้ต้องชวนเพื่อนอ้อนแฟนไปเที่ยวกันให้ได้นะคะ และหากใครชอบคลิปแนะนำพิกัดท่องเที่ยวจากพวกเราแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย